สวัสดีครับผมโอ้มาจะไหนครับเนี่ย
ยังก่อนครับ
มามาจะใส่ครับ
ตลอดเอ็ด
โอ้โห ร้อยเอ็ด มาสองคน
ครับ
โอ้แน่นอนครับผม
ได้อยากเบิ่งครับ
นี่ครับผมปาซื้อบัตรครับผม สุดยอดครับแม่ อันนี้ออกมาตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ย มาแต่ร้อยเอ็ดเลยมันบ่
มาอยู่นี่อยู่บ้าน
โอ้บางจะหลวง
อยู่บ้านอยู่นี่
โอ้ครับ
บ้านอยู่ร้อยเอ็ด
โอ้ โอ้สุดยอด ครับ สุดยอดครับสุดยอดโอ้เพื่อเตรียมอุปกรณ์มาเบื้องหมอลำโดยเฉพาะ ครับ เนี่ยพี่น้อง ครับขอบคุณครับพี่น้อง มาพี่น้องป้าสิพาไปเบิ้งบรรยากาศ ข้างหน้านะครับเป็นจังไหนเนาะบัดนี้ นี่ครับเบิ้งครับ มาดู เป็นจังไหนนะครับผมสถานการณ์ ดี มานะครับพี่น้องเอาสิพา ไปเบิ้งบรรยากาศข้างในนะครับผม ไปตอนนี้ นะครับซุ้มกะทิอร่อยดีของเราก็ จัดบูธ ยังอยู่นะครับของอร่อยอร่อยให้พี่น้อง ได้ซิมกันเหมือนเดิมครับผม
ก็ดีใจ เอาฟ้อนพี่น้องฟ้อน ลงไปแล้วหัวใจมันเจ้าลงไปแล้วหัวใจมันเจ้าหลานสาวจะมาส่งอยากสิลงไปนั่งหน้าทางน้ำเจ้าแม่ยังยืนไอ้มายืนห้องเพลงเจ้าซึ่งหลานสาวจะพากันนี้จะเป็นผู้ดีแท้นอ แท้นอ ที่สั่งงานเกินมาน้องเจ้าเป่าโห สู้ฮักแน่นเว้ากันแน่นกันพอคนสู้พ่อวางเออ อายาเกินคือคนบ้า โอ้ โอ้ละน้องสาโน จะโชยมา ข้าวในนา ถึงคราจะรอคนเที่ยว สุดที่รักจะปล่อยไว้คน อาอยากเฟิงคือคนบ้า เร่งนนชานนท์ ขอบคุณว่าใจจะมอบให้
ครับไปพี่น้องเบิ้ง พี่น้องกำลังม่วนกันนะครับพี่น้องเอ้ย ฮะ ตอนนี้ครับพี่น้องเขากำลังทยอยมานะพี่น้อง กำลังกำลังมานะครับ เพิ่นกำลังตัดสินใจนะครับเข้ามานะครับพี่น้อง ไป เขาจะพาไปหาทีม ยูทูบเบอร์ของเรานะครับ ไป สิพาไปหาพี่ซ้ายครับพี่น้อง ขอบคุณครับ เนี่ย ได้ยังกิน ข้าวหมกไก่ โอ้ยไปตาเลียโตนทีมแอดมินแท้ ตายแล้วตายแล้ว พี่น้องเอ้ย เอา ได้แล้วของเล่นไปให้ละ ฮะโอ้ เอาครับ ได้ครับพี่น้อง นะครับพี่น้องกะเนาะกำลังลั่งไหลมานะพี่น้องมาเด้อผู้ใดที่ยังไม่ได้มาครับมาเบิ้งอีหลามาเที่ยวหาอีหลาของเขานะครับผม เป็นจังได โอ้ นี่ครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่ท่านผู้ช่วยนะครับผมมาดูแล
ครับผมครับผม ครับดูแลพื้นที่รับผิดชอบหมู่สิบนะครับผม
โอ้สุดยอดครับผม
ก็ขอให้อ่าเที่ยวกันอย่างอ่ามีสติ
ครับ
นะครับ มีความสุขนะครับ และอยู่ในกฎกติกานะครับผม ขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวป้าผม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 ขอถ่าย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 รูป ครับ นี่ครับทางด้านผู้ช่วยนะครับกับมาเขาพื้นที่ดูแลพื้นที่นะครับผม ก็เป็น สุดยอดครับเป็นความอนุเคราะห์จาก ทางราชการนะครับผม เนี่ยครับผมกับพี่น้องก็เป็นบรรยากาศนะครับข้างหน้างานนะครับกให้พี่น้องเบิ้งนะครับผม เบิ้งหลายๆสิ่งหลายอย่างหลายอย่างนะครับผมอ้าว พี่น้องคลิปนี้ไว้ครับซ้ำนี้ครับคลิปหน้าว่ากันไหมพี่น้องสุขภาพแข็งร่ำรวยร่ำรวยครับ